ออกไปป่ะ
ออกไปเลย ซอมบี้
เฮ้ย ฆ่ามันออกไปฆ่ามันเลย ฆ่ามันเลยออกไปฆ่ามันเลยสุดยอดสุดยอด เฮ้ยเก็บของให้กูด้วยโอ้นายแม่งสุดยอด
ไปแล้ว เดี๋ยว
อะไรวะ
กูยิงมันไปหลายนัดไอ้นั้น ไอ้นายมึงยิงไปทุบไอ้เหี้ย
มึงฆ่าใครวะ
กูได้
มึงฆ่ากันวะเพียว
หาฆ่ามัน นายสุดยอดเลยว่ะ โดนยิงป่ะ
ไม่โดนก็มันหันหลังอยู่ไงมันเหมือนไอ้นี่อยู่อะกำลังฮิวมั้ง
มันยิงซอมบี้อยู่ เมื่อกี้กูยิงรัวเลยปัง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 มันจะตายแล้วอะเมื่อกี้ แต่กูตายก่อน เสียดายจริงๆนะฮะ เก็บปืนให้ผมด้วย
กด F ขณะที่โดด
ไหนเก็บปืนยังไงคูเกอร์เก็บแม็กคูเกอร์ไปเยอะๆเลยกูมีหลายนัดเลย